นิทานเรื่องเดินไปโรงเรียนกับเพื่อนแสนดี
Play friends.
หลังจากตื่นนอน เด็กชายตัวอ้วนเดินงัวเงียเข้าห้องน้ำในบ้านที่เต็มไปด้วยสีสันสดใส กระจกบานใหญ่สะท้อนรอยยิ้มของเขา ข้างอ่างล้างหน้าเรียงแปรงสีฟัน แก้วน้ำ และยาสีฟันลาย cartoon เด็กชายหยิบแปรงสีฟัน แล้วบีบยาสีฟันออกมาเป็นลายสายรุ้ง ปี๊ด เขาหัวเราะคิกคัก <laughs> ก่อนจะแปรงฟันอย่างขยันขันแข็ง ฟองโฟดเต็มปาก ฟูฟูฟูเขาร้องเพลงเบาๆ ระหว่างแปรงฟัน โอ้โห ฟันต้องสะอาดที่สุดเลยนะ เมื่อแปรงฟันเสร็จ เขาล้างหน้า เปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนสีสดใส กระเป๋าใบใหญ่พาดบ่า เขายืนหมุนตัวดูในกระจกอย่างภูมิใจ วันนี้เราหล่อจังเลย เมื่อแต่งตัวเรียบร้อย เด็กชายตัวอ้วนสะพายกระเป๋าใบใหญ่ เดินลงบันไดบ้าน พร้อมรองเท้านักเรียนคู่โปรด เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ดังเบาๆทุกย่างก้าว ประตูบ้านสีฟ้าสดเปิดออก กลิ่นอากาศยามเช้าหอมสดชื่น ดอกไม้หน้าบ้านบานสะพรั่ง ผีเสื้อตัวน้อยบินวนรอบๆ เด็กชายสูดหายใจลึกๆ ยิ้มกว้าง อากาศสดชื่นจัง วันนี้ต้องเป็นวันที่ดีแน่ๆ เขาโบกมือลาคุณแม่ที่ยืนอยู่ที่หน้าต่าง คุณแม่ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับ
เด็กชายตัวอ้วน เดินไปตามทางเล็กๆ ในหมู่บ้านที่ร่มรื่น ข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ใบสีเขียวสดไหวตามลม ทันใดนั้น เสียงปุ้งปังดังขึ้นจากด้านบน กระรอกน้อยทำถั่วในมือหล่นร่วงลงมากองเต็มพื้น โอ๊ย ถั่วของเราหล่นหมดเลย เสียงกระรอกน้อยร้องดังมาจากบนกิ่งไม้ เด็กชายเงยหน้าขึ้น เห็นกระรอกตัวกลม ขนสีน้ำตาลทองน่ารัก เขาย่อตัวเก็บถั่วทีละเม็ดใส่มือ พลางหัวเราะเบาๆ เด็กชายพูดด้วยน้ำเสียงใจดี ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บให้ เขายื่นถั่วคืนให้กระรอกน้อยด้วยรอยยิ้ม กระรอกน้อยรับถั่วอย่างดีใจ และกระโดดลงมากอดเด็กชายเบาๆ ขอบคุณนะเด็กชายใจดี กระรอกน้อยยื่นถั่วเม็ดเล็กให้ นี่ ถั่วเม็ดนี้สำหรับเธอเป็นของขอบคุณ ขอบคุณจ้ากระรอกน้อย หลังจากช่วยกระรอกน้อย เด็กชายตัวอ้วนเดินต่อไปตามทางเล็กๆ ที่มีถนนแคบๆ ตัดผ่านป่า เขาสังเกตเห็นเต่าน้อยตัวหนึ่งกำลังค่อยๆเดินข้ามถนนอย่างช้าๆ ขาเต่าสั่นนิดๆ เพราะได้ยินเสียงจักรยานเด็กๆวิ่งผ่านมา โอ้ย ถนนนี้กว้างจัง เราจะข้ามยังไงดีนะ เต่าน้อยพึมพำเบาๆ โอ้ย ข้ามไม่ทันแน่เลย เด็กชายมองแล้วรีบวิ่งเข้าไป ไม่เป็นไรนะเจ้าเต่าน้อย เดี๋ยวฉันช่วยเอง เขาก้มลงอย่างระมัดระวัง ใช้สองมืออุ้มเต่าน้อยขึ้นมา เต่าหลับตาปีเพราะตกใจเล็กน้อย แต่เมื่อรู้ว่าเด็กชายช่วย ก็ยิ้มด้วยความดีใจ เขาก้าวช้าๆไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน แล้ววางเต่าน้อยลงอย่างนุ่มนวลบนหญ้าสีเขียว เต่าน้อยหันมามองเด็กชายตาแป๋ว ขอบใจนะ เด็กชายใจดี เรากลัวจะข้ามไม่ทัน เด็กชายยิ้ม ไม่เป็นไร เราต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ช่วยกันแล้วเราจะปลอดภัย เต่าน้อยยื่นใบไม้ นี่เป็นของขอบคุณสำหรับเธอ เด็กชายหัวเราะคิกคัก <laughs> รับมาแล้วใส่ในกระเป๋า ว้าว ใบไม้รูปหัวใจ น่ารักจัง
หลังจากช่วยเต่าน้อย เด็กชายตัวอ้วน เดินต่อไปตามทางป่า เสียงนกร้องเจื้อยแจ้วเต็มต้นไม้ แต่จู่ๆ เขาได้ยินเสียง ปี๊บปี๊บช่วยด้วย ช่วยด้วย ปีกเราติดกิ่งไม้ ดังขึ้นจากพุ่มไม้ใกล้ๆ เขาหยุดฟังแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆ พบนกน้อยสีฟ้าตัวหนึ่ง ปีกติดอยู่กับกิ่งไม้แหลม มันกระพือปีกเบาๆ ด้วยความเจ็บปวด โอ๊ย ปีกเราช่วยด้วย นกน้อยพูดเสียงสั่นๆ เด็กชายจึงพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไร ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เด็กชายรีบวางกระเป๋า ก้มลงดูอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันช่วย เขาค่อยๆ ขยับกิ่งไม้ทีละนิด จนปีกน้อยๆหลุดออกมา นกน้อยสะบัดปีกเบาๆ น้ำตาคลอเพราะดีใจ ขอบคุณนะเด็กชายใจดี เด็กชายยิ้ม ดีแล้ว ปลอดภัยแล้วนะ นกน้อยกระพือปีกบินวนรอบหัวเด็กชาย แล้วเอาขนนุ่มๆของมันมาวางในมือเด็กชายเป็นของขอบคุณ เด็กชายรับขนนก ว้าว ขนนกนุ่มจัง ขอบคุณนะนกน้อย
หลังจากเดินผ่านป่าเล็กๆ เด็กชายตัวอ้วน เดินเข้าสู่หมู่บ้าน โรงเรียนสีสดใสตั้งอยู่ด้านหน้า มีธงชาติและป้ายโรงเรียนสีรุ้ง เขามองเห็นสนามเด็กเล่น มีชิงช้า สไลเดอร์ และดอกไม้สีสดใสบานอยู่รอบๆ เมื่อเขาเดินเข้าใกล้โรงเรียน ก็มีเพื่อนๆหลายคนยืนรออยู่ที่ประตู ทั้งเด็กหญิงเด็กชาย และแม้แต่สัตว์เลี้ยงตัวน้อยของเพื่อนๆ ก็มารอทักทายด้วย เพื่อนๆวิ่งออกมาพร้อมรอยยิ้ม สวัสดี มาถึงแล้วหรอ เด็กชายยกมือโบกพร้อมยิ้มกว้าง สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศดีมากเลย เขาหยิบถั่วเม็ดเล็ก ใบไม้รูปหัวใจ และขนนกนุ่มๆ ที่ได้รับมาจากเพื่อนสัตว์ตลอดทางมาโชว์ให้เพื่อนๆดู นี่ของที่ฉันได้มาจากเพื่อนระหว่างทางนะ ก็ฉันช่วยเพื่อนระหว่างทางมาไง เพื่อนๆได้ยินดังนั้นจึงพูดว่า เยี่ยมไปเลย เธอใจดีมาก เพื่อนๆตาโต ว้าว น่ารักจังเลย
เด็กชายตัวอ้วนเดินมาถึงหน้าโรงเรียนแล้ว เขาหันไปโบกมือลาสัตว์ทุกตัวที่มาส่ง พร้อมรอยยิ้มสดใส เขารู้สึกอุ่นใจและภูมิใจในตัวเองที่ได้ช่วยเหลือสัตว์ทุกตัวตลอดทาง ครูที่โรงเรียนและเพื่อนๆ ก็ออกมาต้อนรับอย่างดีใจ เห็นเด็กชายตัวอ้วนเข้ามาพร้อมท่าทีสดใส เขาหันไปมองสัตว์ทั้งหลายอีกครั้ง แล้วพูดว่า ขอบคุณที่มาส่งนะทุกคน เรามาช่วยกันแบบนี้ทุกวันเลยนะ เสียงสัตว์ทุกตัวร้องตอบกลับอย่างสนุกสนาน <laughs> ก่อนจะกลับเข้าป่า เด็กชายตัวอ้วนเดินเข้าไปในโรงเรียนด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความสุข พร้อมเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในวันนั้น วันนี้เป็นวันที่ดีจัง เราจะช่วยเหลือคนอื่นให้มากขึ้น